กราบเรียนท่านพ่อแม่พี่น้อง ชาวตำบลปากน้ำปราณที่เคารพรักวันอาทิตย์ที่ 28 มีนาคม 2564 วันเลือกตั้งนายกเทศมนตรี และสมาชิกสภาเทศบาลตำบลปากน้ำปราณทีมงานคุณภาพขออาสารับใช้ท่านด้วยความจริงจังตั้งใจ วันเลือกตั้งนายกเทศมนตรี และสมาชิกสภาเทศบาลมาบข่าพัฒนา ทีมมาบข่าร่วมใจพัฒนา ทีมงานคุณภาพขออาสารับใช้ท่านด้วยความจริงจัง
That song is under arrest.
ตั้งนายกเทศมนตรี และสมาชิกสภาเทศบาลตำบลคลองวานกลุ่มรักคลองวานขออาสารับใช้พี่น้องประชาชน พี่น้องชาวท่าบ่อขอเชิญชวนผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งออกไปใช้สิทธิ์ออกเสียงลงคะแนนโปรดพิจารณา สารงานต่อก่องานใหม่คำไหนคำนั้น
มาแล้วขวัญใจคนเดิม กลับมาสร้างเสริมความสุขกันอีกที พี่น้องเทศบาลปราณบุรี เลือกตั้งครั้งนี้ต้องธัญวีศรีอ่อน
วันอาทิตย์ที่ 28 ใส่ใจมีน้ำใจมุ่งมั่นพัฒนากราบเรียนท่านพ่อแม่พี่น้องเขตเทศบาลตำบลหนองหานที่เคารพรักวันอาทิตย์ที่
เข้าใจมีนาคม
28 มีนาคมวันเลือกตั้งนายก เลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลวันที่อำนาจการตัดสินใจอยู่ที่พ่อแม่พี่น้องขอเชิญชวนผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งผู้รักประชาธิปไตยทุกท่านร่วมกันออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลเบอร์ 1ขออาสาเข้ามาทำงานเป็นทางเลือกให้กับชาวตำบลสำโรงใต้หมู่ที่ 1 ถึงหมู่ที่ 10 และตำบลบางหัวเสือหมู่ที่ 1 ถึงหมู่ที่ 10 เวลาเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลตำบลบางบานเขต 2 เข้าคูหาเลือกเบอร์ 3
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เบอร์สองเกื้อสืบสมบัติ ทำงานด้วยความซื่อสัตย์คือคุณสมบัติทีมพลังปราณมาบริหารตำบลปราณให้ก้าวไกล
ขอเชิญชวนท่านพ่อแม่พี่น้องชาวทับสแกออกไปใช้สิทธิ์ออกเสียงเลือกตั้งโปรดพิจารณาเลือก ขอกลับมาอีกครั้งในการเลือกตั้งเทศบาล ด้วยผลงานที่เด่นชัดพัฒนาสร้างสรรค์ สร้างสิ่งดีๆ ให้กับพี่น้องให้กับชุมชน วันเลือกตั้งนายกเทศมนตรี และสมาชิกสภาเทศบาล คนเดิมเบอร์1เลือกทีมเขาน้อยสร้างสรรค์เบอร์2ถึงเบอร์7เลือกยกทีม ขอเชิญทุกท่านไปทำหน้าที่พลเมืองตามระบอบประชาธิปไตยออกไปเลือกตั้งนายกเทศมนตรีและสมาชิกสภาเทศบาลทีมประจวบพัฒนาโดยนายกผู้สมัครคนรุ่นใหม่เบอร์3เบอร์3และทีมผู้สมัครสมาชิกสภาเทศบาลเขต1เบอร์13ถึงเบอร์18เบอร์13ปีในวันเลือกตั้งออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลตำบลโนนศิลาและนายกเทศมนตรีตำบลโนนศิลารับบัตรเลือกตั้ง2ใบบัตรเลือกตั้งนายกเทศมนตรีลงสมัครเลือกตั้งเป็นนายกเทศมนตรีเบอร์1กลุ่มรักท้องถิ่นมุ่งพัฒนาประชาสามัคคีมีคุณธรรมผู้ลงสมัครนายกเทศมนตรีตำบลหนองพลับเบอร์1อดีตนายกเทศมนตรีตำบลหนองพลับผู้ที่มีความสามารถในการบริหารการ
รวมพลคนมีประสบการณ์ตั้งใจทำงานเข้าถึงและพึ่งได้
มุ่งไปสู่อนาคตที่สดใสชาวประชามั่นใจครองวันเราได้พัฒนา
I like that one, fellas.